รากฟันเทียมคือฟันปลอมติดแน่นชนิดหนึ่ง ข้อดีของรากฟันเทียมคือไม่ต้องถอดใส่ฟันปลอม การใช้งานใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติ และสามารถทำแยกซี่ไม่ติดกับฟันซี่อื่นได้ ซึ่งถ้ามีปัญหาก็สามารถแก้ไขเป็นซี่ๆไปได้ การสูญเสียฟันกรามหลังไป ปัญหาหลักๆเลยคือเคี้ยวอาหารได้ไม่ละเอียด เคี้ยวอาหารได้ไม่ถนัด จึงอาจส่งผลทำให้เกิดโรคกระเพาะได้ด้วยค่ะ การใส่ฟันปลอมยังเป็นการช่วยกันที่ฟันไม่ให้ฟันซี่ข้างๆล้มเข้าหาช่องว่าง และฟันบนยื่นยาวลงมาได้ด้วยค่ะ ในเคสนี้ใส่รากฟันเทียมในฟันกรามหลังสองซี่ ซึ่งใช้เวลารวมทั้งหมดทุกขั้นตอนประมาณสามเดือนค่ะ หลังจากที่เรารอรากเทียมยึดติดกับกระดูกเรียบร้อยแล้ว เราก็นัดคนไข้มาใส่เดือยและใส่ครอบฟัน เมื่อใส่รากเทียมเดือยฟันและครอบฟันเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถนำไปเคี้ยวอาหารได้ตามปกติเลยค่ะ
หมอโอ๋แนะนำให้กลับมาตรวจรากฟันเทียมเป็นระยะ เพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ